มีเหงื่อนิดหน่อย ถ้าไม่อ้าแขนระบายออก หรือหุบแขนนานๆจะมีกลิ่นทันที มีวิธีแก้ไหมครับ ค่อนข้างทุกข์ใจเลยครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็จะเป็นกรณีว่าเราเป็นคนที่อาจจะมีกิจกรรมนะครับทำให้ว่าเมื่อเวลาที่เรามีการระบายอากาศบริเวณรักแร้ที่ไม่ดีนะครับ ก็ทำให้มีกลิ่นเกิดขึ้นนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เราต้องไปดูปัจจัยที่ทำให้เกิดกลิ่นนะครับ มีอยู่ 3 ข้อครับ ข้อแรกนะครับที่คุณต้องทราบก่อนก็คือว่าขนรักแร้คุณยาวหรือเปล่าครับ ถ้ายาวครับเกรียนครับ ตัดให้สั้นครับ หรือว่าลักษณะคือโกนได้ยิ่งดีครับ จะทำให้กลิ่นลดลงแล้วก็มีการระบายอากาศที่ดีครับ อย่างที่2ครับเสื้อผ้าที่สวมใส่ครับ เราเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าหนาหรือเปล่านะครับ ถ้าเผื่อเราเป็นคนที่ทำกิจกรรมแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่หนานะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าระบายอากาศไม่ทัน ยังไงซะนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการระบายอากาศ ไม่ว่าจะหาพัดลมมาเป่าครับ หรือว่าลักษณะคืออ้าแขนขึ้นครับ ก็เป็นการทำให้ว่ากลิ่นตัวลดลงครับ และประการสุดท้ายนะครับ ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวอย่างนี้นะครับ เราต้องดูอีกอย่างหนึ่งคือรูปร่างของเรานะครับ ว่าเราเป็นคนที่รูปร่างเจ้าเนื้อไหม ถ้าหากเจ้าเนื้อมากนะครับ ก็ทำให้การระบายอากาศได้ไม่ดีครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวของผิวหนังของเรานะครับ มันไปทำให้จุดรักแร้เรามีพื้นที่น้อยครับในการที่จะอากาศผ่านได้ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เราอาจจะต้องมีการลดน้ำหนักเข้าช่วยครับ จากที่เล่าเคสมานะครับ แสดงว่าเป็นคนที่กลิ่นตัวไม่ได้มีตลอดเวลานะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำนี่เลยครับ นี่เลย สบู่น้ำกาย Refresh นะครับ นี่เลย ใช้ทุกวันครับ ใช้อาบน้ำครับ เพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าตัวของสบู่น้ำกาย Refresh นะครับ พอใช้อาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถคุมกลิ่นกายทั้งตัวครับ แล้วก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าเรามีเหงื่อออกมากหรือน้อยครับเขาก็เอาอยู่ครับ